สวัสดีครับผมอนุชาลุยต้นนะครับวันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์ 3.5 ตัน ยี่ห้อโคมาสุรุ่น PC 35-8 นะครับหรือตัวนี้เป็นรุ่น 8 นะครับตัวนี้หมายเลข lot number NO 1569 นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมมาเลยไปกันเลย นะครับสำหรับรายการนี้ของเรานะครับก็ถือว่าปิดการขายเป็นทางการมาที่เรียบร้อยนะครับยังไงต้องขอขอบพระคุณนะครับบริษัทคิดบวกบวกนะครับจำกัดนะครับอยู่ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งห่างจากทางร้านเราเพียงแค่36กิโลนะครับรอบนี้ก็ถือว่าจัดส่งเรายิ้มเลยพอสมควรเลยเพราะทุกทีเจอแต่ไกลๆนะครับค่าจัดส่งสูงมากช่วงนี้นะครับคือใกล้ๆบ้านนะครับคือค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ถูกลงนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับรายการนี้ที่เรามีทำรายละเอียดนะครับก็คือติดตั้งนะครับตู้เก๋งติดแอร์ติดฟิล์มเช็คระบบนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเปลี่ยนหม้อแบตเตอรี่เป็น FB แบตเตอรี่นะครับไฟสปอตไลท์3ดวงนะครับหัวเก๋ง2บูม1แล้วก็ ไซเรนอีก1ดวงนะครับแล้วก็เกี่ยวพวกฟันมุกกี้เก็บบุสลักนะครับทำครบทั้งคันนะครับแล้วก็มีพวก roller เคเรียอะไรที่หลวมนะครับของแขกเราเปลี่ยนให้หมดนะครับแล้วก็สำหรับรายการนี้นะครับจากที่ผมได้ถามลูกค้ามานะครับคือลูกค้าเนี่ยต้องการจะไปใช้งานเกี่ยวกับงานในรูปแบบบริษัทนะครับเป็นงานส่วนตัวเป็นงานคือเป็นงานธุรกิจของเขา นะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบพวกรับจ้างทั่วไปนะครับอันนี้คือเป็นรูปแบบบริษัท นะครับก็อาจจะรัดกุมนะครับคือเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานนะครับในส่วนหนึ่ง ก็สำหรับรายการนี้นะครับตัวนี้ที่ผมขายไปก็อยู่ที่ประมาณ500,000นะครับ500,000ต้นๆนะครับ500,000ต้นๆ คือตัวเนี้ยผมเชื่อว่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับที่ถามเข้ามาเยอะว่า30 35 รุ่น8เนี่ยหรือเป็นตัวอื่นที่เป็นรุ่น8เนี่ยทำไมมันมีปัญหาเรื่องความร้อนมีปัญหาเรื่องหนูอย่างนี้นะครับคือหลักๆเนี่ยคือผมเคยบอกในคลิปก่อนๆไปแล้วนะครับว่าไอ้รถที่มีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยบรรดาพวกรุ่น8เนี่ยเพราะรุ่น8เนี่ยยอมรับว่าเป็นรถขี้ร้อนแต่ถ้าเราเช็คให้ชัวร์เราไม่ขี้เหนียวนะครับขอย้ำว่าเราไม่ขี้เหนียวในการเปลี่ยนให้ลูกค้าหรือทำให้ลูกค้านะครับ คือมันก็มีปัญหาอะไรแหละครับคือแต่ถ้าเราทำจบเราทำขาดมันก็จบ ที่ผมจะทำนะครับอย่างรายการเนี้ยคือผมทำก็จะมี1หลักๆเลยคือหม้อน้ำนะครับจากหม้อน้ำดั้งเดิมเนี่ยเป็นหม้อน้ำเสื้ออลูมิเนียมซึ่งถอดล้างไม่ได้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นแค่ช่องหรือ2ช่องเองมันจุน้ำน้อยมากน้ำเนี่ยมันจุเพียงแค่ไม่กี่ลิตรเองน้อยมากคือความร้อนมันก็น่าขึ้นหรอกตอนนี้คือผมเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ4ช่องนะครับอย่างหนาแต่ใส่หม้อน้ำ4ช่องมันจะต้องแปลงโครงสร้างเยอะพอสมควรซึ่งค่าใช้จ่ายในการทำเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันเกือบหมื่นนะครับอันนี้คือเราทำให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าร้อนแน่นอนผมการันตีว่าไงก็ไม่ร้อนถึงขั้นแบบขึ้น heat จนไปถึงขีดแดงไม่ถึงขนาดแน่นอนนะครับอุณหภูมิก็อยู่ในระดับประมาณ 70-80 นะครับ85ไม่เกิน90อะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยคือใบพัดถ้าใบพัดมาจากนอกแล้วคือใบพัดลูกมันเล็กไม่ใหญ่อย่างเงี้ยควักลมได้น้อยเราก็เปลี่ยนใบพัดตามมูเล่ดั้งเดิมเป็นมูเล่ประมาณ4นิ้วหรือ5นิ้วเราเปลี่ยนเป็นมูเล่รอบเล็กอยู่ที่ประมาณ3นิ้วกว่าเนี่ยคือมันจะใบพัดเนี่ยมันจะหมุนจัดนะครับคือรอบกระแสลมดูดเนี่ยมันจะจัดขึ้นเหมือนคล้ายว่าเราเปิดพัดลมเบอร์3กับเบอร์1ก็แตกต่างกันแล้วอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับแล้วก็พวกวาล์วน้ำสายพานแล้วก็มาจูนเกี่ยวเรื่องเครื่องเรื่องปั๊มให้ balance กันเพราะบางทีเนี่ยคือเครื่องมาทำงานหนักก็เนื่องจากว่าปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยค่าแรงดันมาสูงเกินนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะบางทีเนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยมันจูนแต่งกันมาแล้วเราก็อาจจะไม่ทราบว่ามันจูนแต่งกันมาตอนนี้เราใช้เกจนะครับเกจจับระดับแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกนะครับให้ตั้งให้มัน balance อยู่ที่ประมาณ200 บาร์ต้นๆอะไรเงี้ยนะครับเอามาแก้ไขตรงนี้เพื่อให้มันรองรับกับเครื่องยนต์นะครับคือแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเนี่ยคือบางทีเกจมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับมันก็ต้องให้คนที่เชี่ยวชาญจริงๆอย่างพวกช่างที่มีความสามารถในการเช็คระดับตรงนี้ก็ทบทวนทำอีกทีหนึ่งแต่ก่อนที่ไปถึงตรงจุดที่จะมาเช็คเรื่องปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยไปทำเกี่ยวเรื่องพวกเกี่ยวเรื่องทางเดินน้ำดีกว่าหม้อน้ำเอ่ยมูเล่ใบพัดสายพานวาล์วน้ำอะไรงั้นเช็คอย่างนั้นผมว่าน่าจะชัวร์กว่านะครับคือถ้าเช็คปุ๊บเนี่ยผมว่าก็จบค่าเช็คในการเช็คเรื่องความร้อนเนี่ยของผมหมดไปประมาณเป็นหมื่นนะหมื่นกว่าบาท ในการทำแต่นี่คือราคาที่ผมทำเนี่ย คือประมาณว่าคือเราหนึ่งเรามีส่วนร่วมอย่างหม้อน้ำอย่างอะไรเงี้ยเราสั่งนะครับเราสั่งเข้ามาแล้วเราก็จ้างร้านที่ปากีเงี้ยทำอะไรเงี้ยนะครับมันเลยถูกแต่ถ้าช่างทั่วไปแล้วทางลูกค้าเนี่ยเอาไปให้ช่างเขาทำเองเนี่ยคือมันก็จะสูงนะครับสูงมากเพราะคือเขาคิดค่าดัดแปลงค่าอะไรแต่เนี้ยเราดัดแปลงเองด้วยเป็นบางส่วนอย่างเช่นแบบรูยึดน็อตรูจับน็อต โครงสร้างที่มันติดแล้วก็เอาแก๊สเลมเจียแต่งให้สวยพ่นสีดำอะไรงั้นนะครับเราทำให้มันเรียบร้อยนะครับมันก็จะจบคือบอกเลยว่ารุ่น8ไม่น่ากลัวคือผมขายไม่ได้ขายคันแรกผมขายมาเป็น10 20 30แล้วสำหรับรุ่น8ไม่ว่าจะเป็น40 45 35 30 27 20รุ่น8ลองมาหมดแล้วนะครับคือถ้าเราเช็คไม่ขี้เหนียวจบแน่นอนนะครับผมการันตีได้ สำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานุยเตอร์นะครับก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมลูกค้าทุกท่านนะครับกดถูกใจนะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามอะไรครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารใหม่ๆเพื่อไม่ตกข่าวที่ผมอัปเดตลงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงเลเตอร์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ